เทศไทยอยู่เลย
อันนี้หลวงเขียนบ่หลวงพ่อ
เขียน
เอา signature ซ้ำนี่
ทำไปแล้ว
งานสองบานในโลก
ใช้ได้เอามาได้มาได้มาได้มา คันเพิ่นยกขันนี่ขึ้นให้ใส่โย่แห้งๆเลยเด้อ
ครับผม
เอาเงินใส่บ่
สิเฮ็ดไปบ้านไหนวัดหยังนี่
วัดเกาะบ่อพันขันครับ
ฮะ
วัดเกาะบ่อพันขัน
เขียนมา เขียนมา
เขียนให้เพิ่นเขียนชื่อเพิ่น
เขียนมา
เหรียญยาคูพานบ่อพันขัน
เขียนมา
มาครับ
เขียนมาใส่กระดาษมาเขียนมาเลย
ยามเพิ่นยกขันขึ้นในห้องใส่โยแห้งเด้อให้พากันห้องแห้งใส่ละประกาศ
เอ้ยวัดป่าหนองค้อยนี่ก็สวดไปแล้วผมก็หนีไปนี่ตัวนั้นผมก็หนีไปนี่สองรถยนต์พุ่น
เขียนนี่นี่ก็ได้
โอ้ยหน่อยๆได้เลยถึงพระพระก็หลายพระเต็มหมดเลยนี่
อืม
โยมก็หลาย
มาบางเรื่องนี่บ่
สิให้ตายก็ให้ตายโลดบ่ได้ซบมีแห้งสู้เขาบ่เจ้นี่สิสู้เขาบ่
สู้ค่ะ เจ๊
สู้ครับ สู้ครับ
สู้ไปสู้กับฝรั่งได้บ่
ได้ครับผม
ฝรั่งละมานี่มื้อนี้
เออ สู้ครับ
มันนี่
วัดหยังเกาะอ่ะเขียนชื่อวัดนี่
วัดเกาะ
สู้จะแต่ก็ง้างให้เขาไว้แล้วก็ให้มันได้ค่าเงินเนี่ยล่ะเอามามาบัด
สู้
เอามาเอามา
เขียนก็กูกำลังเขียนอยู่
เขียนวัด
แป๊บนึงค่ะ
เขียนวัด
บ่นั่นแม่เขียนไว้แม่
นะครับกำลังเขียนอยู่ครับแป๊บหนึง
เอามาบ่
แป๊บหนึงปูแป๊บ
ใช้เขียนแล้ว
แป๊บหนึงปูเขียนอยู่ครับ เขียนอยู่ครับ
ก็เขียนโดนแท้
วัดยาววัดยาว
เขียนไปนี่ไปหาคำหัวแล้วนะก็เป็น
เออสุดตาเลย
ไป
นี่ปูนี่แหละ
โอ้ รู้จักบ้านบ่อพันขันกูจักเบิดเท่านั้น ขึ้นไปทางเหนือสุวรรณภูมิก็บ้านคาบ้านตากแดดบ้านหมู่นี่จักเบิดนะ
ไปหมดทั่วประเทศไทย
เพิ่นไปมื้อนั้นมันสิไปให้คนมาบุญกฐิน พอออกจากสุวรรณภูมินี่ขี่รถกลับมาแม่น้ำท่วมเมตรกว่าพุ้น
อ๋อ
ออกจากสุวรรณภูมิไป
น้ำ
บ่ทันใกล้ราศีสมัยเพิ่นน้ำเต็มหมด เขาว่าหลวงปู่ไปบ่ได้แต่รถ
ครับ
บักใหญ่บัด 18 ล้อก็ได้คืนในพะนะ เลยมาผิดมาตั้งทัพเกษตรลงไปท่าตูมไป จังไปลัดได้ กันทรลักษ์เขาไปวิหารพุ้นแม่เนี่ย ไปแม่ เสียมเด้อ
ยัง
คันเพิ่นยกขันขึ้นให้สยโยแห้งๆ เลยเด้อ
ฮ้องว่าไชโยแห้งๆ ยังบ่ยกขัน
เออ คันเพิ่นยกขันขึ้น
ครับ
เอาเด้อ สองนางสองพี่น้องกินแล้วให้คล่องให้คล่องเด้อ หลวงปู่บ้านพานไพขันเด้อ เจ้าซาซาลือโด่งโด่งดังดังหยาบหยาบเหนียวเหนียวแก้วแก้วขาดขาด ทางเหนือให้เจ้าซาลือไปฮอดพุ้นละ ทางเวียงจันทน์ล้านช้างศรีตนาถ คณหดอุดมาฟ้าห่มขาวไม้ลมแบง แดนแก้วหีดำหีด่างภูเขาควายพุ้นเด้อ ทางเจ้ารอเจ้าซาเจ้าลือพออัตตปือแสนปางจำปาสักสีพันดอนพุ้นเด้อ ทางทิศใต้ก็เจ้าซาลือไปฮอดเอาไปโหลีหี กัมพูชาเขมรตำพุ้นเด้อ ทางตะวันตกเจ้าซาเจ้าลือพอดบละแมงย่างกุ้ง มันดาเลพม่าพมองเมียงยาไข่พุ้นเด้อ ปะโทปะโท มันจะเป็นจุกูจิกีจังน้ำไม้ข้างบำพวกผู้สาวบ่อยซ้ำอย่าเหลียนี่มันออกมันเป็นขยอก ขยะคือตองลงหนองหัวค่อยพอนี่หมองคือนกท่าแก่ผูนน้ำแวดนี่คุณกับมาสมาขึ้นโอ้เป็นผู้ลือผู้ลื่นจังตาพี่เป้าเป็นตู้เป้าต่อเป้าจังกี่ปอกกับต่อเป็นมางอมางก ว่าแม่นหมากจกปันคือเสียม ว่าแม่นข้อเนียมคือเจ้า โอ้มันอยู่เปียวก็หัวหูสาเป็นผู้หัวจังว่าฟ้าถึกจันทร์มันเป็นลันจักกกเผาของตานมือหนึ่งนั่นพวกผู้ข้าไปส่งสุดข้ามเห็นน้อยผู้สาวล่ามแบบครูปีผู้สาววิจิตรจิตหาย เฮ็ดเทียเดียวว่าเป็นอย่างโศกของค่อยฟ้านี่ปกขนุกกับแซงซาไซโย
ไชโย ไชโย ไชโย
อันแล้วนี่ของหมู่นี่ชื่อว่าแง่หลวงฮู้ พ่อคู่กูนี่ชื่อว่าศรีสนไชยสมผู้แบนล้านแบนแล้วบอกให้อ่านของนี่ผู้เจ้าแก่ทางซ้ายกูแก่กูวัดแม่หมายแก่ทางขวากูแก่กูไปกูนอกคือฟันแหลนเขาเรา อีตู้เข้ามึงอย่าจะแขนเฉียดตู้เก้ามึงอย่าจะขวงขวงไปขวงสร้างไพ่เพิ่นเด้อ ตายไปตายก็บักตู้เพิ่นเด้อ สู้ไปสู้ก็ประกอบสองน้องเพิ่นเด้อ กูนี่ละเสือบักห้องขนฟ้าบักดากับเมียผู้ไปผู้คนกูสิพาวิบากูก็ตีวิงเยินกูสิคนวิยุคน เอาแค่ของกูก็สิฟัดฟัดเข้าหัวเขตสิเขานกคันสองเตียนยันก็หยาแฝก แดกทูอยู่ปุดเกิกปุดเกิกไชโย
ไชโย ไชโย ไชโย
อมพกพกอมไฟฟ้อยอมไฟห้อยเปิดเส้นอมต้นใสเงินเดือนเดือนนี้มันทึนมึงสั่งมาปากนี่นะแต่จังหูเป็นผู้รู้ยังหัวเตากูแก้วมึงเราจะกล้วยตายกูแก้วมึงไล่จังกับแก่กูแก่กูบ่เหลือจังข้าม กูแก้กูบ่ถึงลำยังข้ออึง กูแก้กูบ่ถึงลึงพ่อลงค่อย กูแก้กูบ่ถึงเมืองบ่กูบ่แก้มันจะแพ้ทั้งเป็ด เมื่อกูบ่แก้มันจะแพ้ทั้งไก่ บ่อนเขาใส่บ่หอกคันหนัง บ่อนเขาสั่งใส่หนังคันอยู่อีนี่ มึงบ่ฮู้เขาบ่หมัน มึงดำเขี้ยวเขาค้ำ มึงจะได้อยู่แก่แต่เมียพ่อว่าไผแว่เขาแปดเป็นนางแพง
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
พุทธังปิด ธัมมังจุบ สังฆังอุด อิติปิดนาบังลูก โม่บังดิน ผู้บังไฟ ทำให้ออก ถ้าปิดปากก็ออก โทอุดทังอัดนาญาณปิด พุทธัง พุทธังปิด ธัมมังจุบ สังฆังอุด อิติปิดนาบังลูก โม่บังปีบังไฟ ทำให้ออก โทษถ้าปิดออก โทอุดทังอัด ชานาติมารยะกติกันกันหาโมหะพุทธกันตังพลังมีหมดสัตถาเทวมนุสสานังสัตถาวาโหจะโสมุนังสาสัตถาเทวกัสสาโลกัสสาสัตถาเทวเจนะโมอิโสภควาพระเจ้ายาตา พระสุทธาหดนปัญจเทวาเอกลาวิเหลา ยะถาตังมะมะตัง ยะถาตังวะทะตังมะทะตัง กุเสโตมะมะกุเสโต โลมะโตมะมะโลมะโต คุยเฮโมมะโลคุยโม สุเสโต เลวะโตนินะสุเลกุเลมะมะสุตังกตา พุทธกนาอยู่ซ้าย โมอยู่ขวา พุทธอยู่หน้า พระอยู่หลัง ว่าอยู่กระหม่อมไปสวนมาอยู่บ่ซ้าย พระนารายณ์อยู่บ่ขวา นางพระธรรมีมาอยู่ลำคอนางพระคงคา ให้มาอยู่หน้าหลัง คุณพระพุทธเจ้ามาอยู่กระหม่อม คุณพระบิดาอยู่บ่ซ้าย คุณพระมารดาอยู่บ่ขวา ทวดทั้ง 12 พระองค์ จงมาซ้ำเหล่าคนทั้งหลาย บัดเดี๋ยวนี้ เสตันตาโลกไมตัง อภิวันทยกัง พุทธคุณัง กามุตตมัจจา ข้าพเจ้าจะขอน้อมนมัสการ ไหว้คุณพระธรรมสกายเลิศ ลือล้ำพระคัมภีร์เป็นที่ระงับดับทุกข์ได้เสวยสุขทุกข์นิรันดร์ จะป้องกันอันตรายอุปัทวะทั้งหลายบ่ให้ได้มาเบียดเบียนเป็นน้ำเสียดเสียบแทง อยู่ในกายก็หาสิ้นศัตรูสงสัยสังฆรัตนัง ข้าจะไหว้พระสงฆ์ผู้ทรงศีลเปต มีคุณอันวิเศษทุกประเทศเขตขอบคำ นิคมชนบทก็ได้มารับรสตาสำเร็จซึ่งความสุข พ้นจากทุกข์อันตรายโรคาไข้ทั้งหลาย เกิดไข้หายหดหมดทุกกระดูกกระบุกเขาฟันให้กัดให้เกาให้ร้อนให้หนาว กายปัสสติเกตาปัสสติตันก็เขาแก้ไข ให้หลับให้นอนให้อ่อน อสัทธาปัตตาประสาทมีขาดจากวันโรคสิ่งอันใดนี่จงระงับได้อยู่กันนาโรคคนกาแตทวาร อันตึงตันนังนักจักแตกจักตาโลผู้พ้องน้องผู้เป็นเลือดได้นะโมทายาสมเด็จพระเจ้าทั้งห้าพระองค์ ท่านจึงใส่กูมาขับไล่ก็เก็บกันวินาศสุดชิวหาโลกคนเกิดกมูลถึงอยู่ในเล่นในปากให้ละเขียนอาเจียนในวานะขมจะขึ้นอมยาอันใดก็บ่มีได้ จึงพระรัตนตรัยนั้นก็แก้ไขไปเลยโตลาโลโคโมกหูไม่รวยรวยสัตธรรมเนียนเสียงอันใดมาโอ ท่านก็เข้าแก้ไขไปปาลันทิสาโลโคก็ถึงเสียงเก้าให้มื่นเมาเก็บขโมยขโมยจอมปราสาทตลาดก็ปลัดพิกุลสันตวิเป ปัสสาตันก็เลยปัดบนป่าพระพุทธมนต์ก็เถื่อนทายก็ทั่วทุกคนให้กังวลไปล้นท่านเทโลกทั้งหลายนี่ก็มีอยู่มากมาย สมิงกะเย วิวิธาภาตาปัญจติเสยติจังกะโกโลโคโหตาโลโคคาหาโลโคชิวหาโลโคกายาโลโคกาโสสัพโพวิโนสโล กุเจโลโคมุสาปกันติกาสุรณีสุขีกากุตังเกนะกิลโสปมาโรทันตุกันตุละคาตาจิตติกาโรหิตัง ปิตังมาตุเมโหวังสาตังเนใส่ไข่เหนือและไข่ใต้ไข่ลักศาสตร์ ผีดาดและผีการต้องลุงพุงมาจงกระพามมาขอเป็นสังขังเป็นเหนียวเป็นตองพุงหนองมาเร่งไฟใส่เลือดใส่ฟองเป็นนองเป็นเลือดเป็นเหือด อันเป็นเหือดเป็นเลือดสะดวงเป็นพวงเป็นปากเป็นปางเป็นการเป็นขี้เป็นฝี หูปอมเลิกปีหูหงายภายในและภายนอก ลาปีการมารแต่ล้นต่อคุณเราต้องใส่เป็นใบกินว่า อุโรโขนะกุสันโธจาหิติโก สมเด็จพระพุทธองค์ผู้ทรงญาณ และท่านธรรมโอสถก็ปรากฏไปถึงโลกหลาย เกิดในกายสันดานโลกทั้งหลายก็มีมนุษย์สนังแปลว่าเสกโว คนก็อยู่ตามคน ส่วนผีก็ต้องอยู่ตามผี ยักษ์เข้ามาคุมขี้ปาปน กูจะปัดกูทนทนทันใดได้ ขันจามุมิ โอกาเสติทามึงเองลงถอยออกไปเนี่ยเสียให้พ้นโดยพระเวทเวทเสร็จมนต์พระพรส่วนเดียวกันสาวจราอยู่ทางมึงจะเป็นนูน และสำลีตายจากเป็นผีในวันนี้เป็นมันโค้งไปลงพระ พระพุทธังปัจจกามิ พระธัมมังปัจจกามิ สังฆังปัจจกามิ ไปขา ในที่กลางมหาสมุทร อย่าให้ลูกเกิดเป็นอสุรกายอยู่เถิด จะเกิดได้ไม่รู้ว่า หรือว่าค้อนตะบองของท้าวเวสสุวรรณจะสันบัวร้อนเป็นท่อนน้อยและน้อยหัวหก ตีนตกไปด้วยยาพวกละผักละผ้าเล่งนี้ไป เขาใส่หรือว่าพวกมึงมาเอกปฏิรูปัง ตามจริงอย่านิ่งอยู่สะ สมมุติสามีมาแต่ข้างไหน เร่งว่าตมะถังปกาเสนโต สัทธามีองค์ตัดสังไว้ เก็บไข่ต้องคุณและต้องใช้ทุกเมืองต้องได้สิ่งอันใดเอาไปเสียหมดจะอาภา จะป่วยเลยเราก็ปาเป็นไข้มีอยู่ในกระบาลกินให้สำราญบานใจ กินแล้วเร่งหนีไปต้นไม้ยูงสูงใหญ่ ขัจจมุมิโอกาเสติภูวามาโททิตังจะเยวิเยปะปัมปะละระเวสโลหน บนบรรโลที่ไปนะเยปะรังยุเตนะโตนะโคนะโมตัสสะนึกสาธิสายนะโมตัสสะยิ่งซอย นึกลาวินาศสันตินะจังเลดโมจังเลิศทะจังเลดจะยิเจวะโมคคโนนะโรนะลัง ตังปะนะมุเตสุเตสุนะกุโกสันโธโมกาโลโกสัมมากัสสโปพุทโธ ทากะโรทิยะกะมานิยากะโรทิอายุติโยกะกะรัตโน คุณเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านมาแสดง สีโลเมพุทธวรังสัพพะลาภาโอกาสาโอกาสาวันทิตวาเตโสเสมุนสามคือครูอาจารย์ ข้าสุขุทองแท้ทั้งหลาย คุณทั้งหลาย จงถือมันกับมาหมดคนนี้ โมกาโลตั้งอยู่ดวงตาสองคนทั้งหลาย ปุกาโลตั้งอยู่หูทั้งสอง ทากาโลตั้งอยู่จมูกของสอง ยากาโลตั้งอยู่ในลิ้น และในปากของคนทั้งหลายนั้น คนทั้งหลายนั้นเขาจะไปทำการสิ่งหนึ่งประการใดจึงเป็นกรรมสิทธิ เหมือนพุทธคุณัง เหมือนธรรมคุณัง เหมือนสังฆคุณัง ไสยสัพกากังสุเวติ นามาพระธาราถอน พุทธอน พระคอน ตะเกิดอย่าหลุด หลุดออกจากธาตุทั้งสี่ เปิดเสียทวารเป็นธรรมาบันดาล คือนามาพระธานะโมไทย พุทธังถอด ธัมมังถอด สังฆังถอด พุทธังถอด ธัมมังถอน พุทธังกำจัด ธัมมังกำจัด สังฆังกำจัด ประสิทธิโว
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
อ่ะ เร็วๆ มาอีกแล้ว สิได้เซาบ่ จับของถวายเลย ก็มีของถวายบ่ ว่า
เอาปัจจัยถวาย
เพิ่นสิพาว่า